อาร์ พี ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในมันจะมีพวกช่วงท้ายๆ
รอ
season หรืออะไรอ่ะมันจะมี แลกถูกอ่ะเท่าไหร่แต่มันจำกัดแลกใช่ไหมกี่ชิ้น
สองอันหรือเปล่า
ไม่ใช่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 แต้ม อาร์ พี อีกอย่างหนึ่งเอาตัว G แลก แบบ limited แบบจะ
อ๋อล็อตล็อตที่แล้วเป็น เอ จี เอ้ยเป็นเพชรแดง ส่วนท้ายใช้เงินซื้อมั้งผมจำไม่ได้
Welcome to P U B G Mobile. I won my last match. Good luck, mates.
ผมมันยัง
ปิดเปิด
ภาพไม่โหลดเลยว่ะ
โอ้ยลืมลืมลืม
ปิดเปิดไมค์นะ
เหมือนกันว่ะเมื่อกี้ภาพไม่โหลดอ่ะ
เมื่อกี้ไฮฮิลผมไม่ไม่ค่อย work ว่ะวันนี้เล่นใส่ใส่ส้นสูงไม่ค่อย work
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดิด้านขวา
ไหน ไหนส้นสูงวะ
ไม่ไม่ใช่ ตัวเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้นี้
เออ
บอกแล้วให้เปลี่ยนชุดโอ้เฮงไม่ดีแล้ววันนี้
ชุดเมื่อกี้ ชุดเมื่อกี้มันส้นสูงไงชุดคล้ายๆแบบเนี้ยจะไปใส่ส้นสูงอันนี้ไม่ใช่นี่เขาบอก
เล่นไม่ดีโทษเพื่อนไปก่อน
ดู ดูชุดผมเนี่ย
We will be taking off soon.
เกม ดูชุดผมเนี่ย Kevlar carbon fiber ทั้งชุด
Be prepared.
มันหน่วงอ่ะ
ทำจากไวเบเนียมหรือเปล่า
เนี่ยอีกก็ยัง ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้มันหน่วงหน่วงหน่วงแปลกๆหน่วงแต่เกมแรกอะ
โอ้โหไกลจังวะ โอ้โห
แต่เราไม่เจอแบบตี้ลงเมืองเราทีนะ วันนี้
วันนี้น่าจะไม่เจอแล้วล่ะ
ไม่ไม่ ไม่เจอตี้นั่นไงตี้อะไรวะ ที่มันเชื่อมลองกับเราประจำอ่ะชื่ออะไรนะ
อะ
เอออาพวกอา
ที่อะ
อืม
โหเอ้ยไกลแท้
ผมกะเมื่อวานนี้น่าจะสุ่มเจอ
หลังคาแล้วกัน
น่าจะสุ่มเจอกันสักหน่อยเมื่อวานก็ไม่สุ่มเจอกัน
อ๋อตีโยน
อืม
ห้องโล่งกลม
I got supplies.
ถือของแต่งไว้รอถือ ถือไว้รอเลยเดี๋ยวผมว่าไม่นานหรอกก็น่าจะมาของแต่งโจ๊กเกอร์
เอ็ม โฟร์ เหรอครับ
อืม ของแต่ง เอ็ม โฟร์ โจ๊กเกอร์เดี๋ยวก็ต้องมาเพราะเป็นปืนนิยม
โอเค
ยู เอ็ม พี น้ำแข็งนี่มาเดือนวันวันไหนอ่ะ
เอ่อชุดทองหน้า ไม่ใช่ชุดทองนี้นะ อีกอีกชุดทองถัดไปอ่ะ
หลัง เอ เค ใช่ไหม
ใช่ น่าจะหลัง เอ เค ผมว่าไม่น่าแทรกอ่ะ
โหนานๆ
เพราะว่าเพราะว่าชุดอันนี้มันมันอยู่ชุดโจ๊กเกอร์ ผู้หญิงมันอยู่
The Four
อืม
The Four อยู่ ก็ดี แต่ไม่ออก
ตอนสาม
I got supplies.
ไม่ไม่ออกเลยเนาะรถสุ่มกันหลายคน
เออ
I got supplies.
เรา ทุกวันนี้เราเรา <laughs> หวังรถกันอย่างเดียวตอนนี้
I got supplies.
ต้องไปดูอันนี้อีกทีอะครับว่า เอ้ยเป๋าสามนะ ชั้นสองบ้านไม้
I got supplies.
ว่าพอมันถึงแล้วมันจะอยู่ประมาณกี่ชุด
หก
เอ้ยมันมันสุ่มได้ประมาณกี่กล่องแล้ว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยโทรศัพท์ตก
มีใครลืมปิดไมค์ป่ะ
ผมปิดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
ปิดแล้วนะ
I got supplies.
ปิด ไป
อีกปิดอีกรอบ
ผมก็ได้ยินนะแต่หายแล้ว บ้านนี้เอ็มโฟสามก็บอกเลยวะ
โอ้ตกใจตกใจ
ชุดสามชุดนี้ที่เป็นในกล่องแล้วที่มันมีเป็นชุดกระโปรงสั้นด้วยแม่งผมใส่น้อยสุดเลยอะ ชุดสีน้ำเงินเนี่ย นี่ที่ในกล่องลัคกี้อะ
มีใครเอาคูณหกบ้างครับ
เอาวางได้เลยครับ
เก็บได้แล้วครับได้
มีคนทันไหมเจ็บ เอามาคุณทำเจ็บคุณทำยังไง
นะ ได้ได้ผีคูณสาม
วางที่ตู้ได้เลยแชมป์
มาเจ็ก
เอาเอาแชมป์มีคูณหกเนี่ย
อืมครับวางในตู้แล้ววางใน
อืม
เอาคูณหกด้วย
มีคูณสามเลยนะตรง ไว้หน้าตู้เลย
Awesome.
โอเค
นี่นี่คูณสองใครวะขอละกัน
เอาเลยครับ
เอามาใส่ ยู เอ็ม พี น่าจะมีที่ลงโลจิตแน่นอนอ่ะระวังมันข้ามน้ำมานะ ไป รวมทีมไปไหนดีวะ
เฮ้ยโอ้โหร่วงอย่างเงี้ย
เจ๊กยังไปถึง เจ๊กยังไปถึงโกดังเลย
ไปบนเขาแพนแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยว
เออไปก่อนเดี๋ยวตามไป
โอ้ยคุณเต้ชนชนท้ายเดี๋ยวมากัน
รอรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาคูณหกก่อน
อืมอืมเข้าใจอืม
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็ว
สิพ่อหนุ่มโอ้โหจะร้อนจริง
ต้องไปเป็นฝูงอ่ะ
ใช้เป็นฝูงเลยเหรอไปเป็นกลุ่มเลยเหรอมั้ง
ไปเป็นฝูง อืม <laughs> เราไม่เล่นรอบกับรอบกัดเหมือนพม่าไงพม่าแม่งนอน
มันไม่เรามันคือเกมเอาชีวิตรอด
จดกันเลย
เขาเล่นตามเกม
เป็นเทคนิค อืม
วงมันมาทาง
ก็เรียกเราว่าตายน้ำตื้น
power plant อยู่นะ
บ้านน้ำนี่มีรอยประตูเปิดเอ้ยไม่ใช่ตาลาย
บางทีมันบั๊กด้วย มองไกลๆดูเหมือนประตูเปิด
อืม
บดยิงเลยเนาะ
รถบักกี้นี่ก็หายากแล้วเนี่ย
คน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 แชมบ้านจุบคน
airdrop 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 airdrop
Marked a location.
airdrop เข้าแพน
โอเค วันชุบคนนะครับ
Watch out!
ปืนจาน
วันชุบนี่ยัยพี่
มีคนโดนไหมมีคนโดนไหมมีคนโดนไหม
มีคนโดดใหม่ละเดี๋ยวผมผมไปชิดบ้านน้ำนะ ไปชิดบ้านน้ำนะ
ครับ
มาเร็วสักสองคนกับผมใครก็ได้
ยิงใครวะ มามาผมไปเอง
คุณเต้ขวามือหน้าเราคุณเต้หน้าเราหน้าเรา
นี่ไง
ตรงห้องน้ำเล็ก
ใกล้ๆเลยเหรอ
อันนั้นบอท
ว่า
เรียกไปถือไปถือเอ
เฮ้ย
เค เฉยเวน คุณเต้ดูคุณเต้ดู
ยิงนั่งเลยแล้ว
airdrop มันค้างเอ้ยชนอะไร ไปเลยไปเลยไปเลย ดู airdrop มันค้าง
อ๋อเอา airdrop นะ
Watch out!
แชมป์โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่น็อกมันยิงพี่เกมมันไม่น็อก
ผม เออ
ขอขอตำแหน่งหน่อยดิ
บ้านจุบ เลย
Watch out!
หลังหินนี่
หลังหินใหญ่เหรอ
ดูสามแยก
ไม่หินเล็กนะ หินเล็กนะ
Marked a location.
ยี่กระตุกว่ะ
ไอตัวซ้ายผมยิงน็อกไว้มันชุบไหมวะ
อ๋อมันวิ่งไปแล้วมีคนวิ่งไป
ไม่มามา
Marked a
ตรงนี้เลย
ไม่ขึ้นอ่ะ
location.
เออมันชุบมันชุบ
Watch out!
หลังนั้นนี่
อันนี้อันนี้บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
อ๋อหมดทีม
อันนี้บอทอันนี้บอท
โอ้ย ตัวตายตัวตาย
โดนอยู่โดนอยู่
ผมเอารถไปนะ
อยู่ระหว่างเนินเนี้ยเนินเนินเนี้ย
Marked a location.
ฝั่งผมมันก็ต่ำว่ะมองบ่เห็น
เอ่อ คอยดูหลังคาก็ได้ถ้าหลังคาตึกอ่ะเพราะว่า scope ผมบังพอดีมองไม่เห็น ถ้าผมเล็งตรงนั้น scope มันบังหมดเลย
ผมซ้ายได้นะคุณเต้ผมว่า
เหลือสิบห้าตัวไม่รวมไม่รวมเรา
มองไม่เห็นเลยตรงมุมนี้
มันอยู่เรือนตามอ่ะเราอ้อมไปทางบ้านซื้อของไหม
อืม
ใช่เนี่ยเนี่ย
มันเห็นก่อนนะถ้าถ้าลงไปมุมนั้นมันมันเห็นเราก่อนนะ
โอ้โหอ้อมไม่ได้แล้ววะ
สวย
สวย
ใครไปช่วยไหม
แชมป์ แชมป์ผมจะผมจะผมจะไปเนินหน้านะแชมป์ดูให้ด้วยนะ
ไม่ต้อง
ล่วงสองใช่ไหมตรงนั้น
ใช่
แชมป์เขาลีดป่ะแชมป์
ตัวใครปาระเบิดวะมี
ผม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 
แชมป์ไอ้เกม
Awesome.
เฮ้ยเฮียรีเฟก
ผมปั๊มยาอยู่นะ
รีเฟกออโต้ไอ้เฮียโปรหรือเปล่าวะผมเอง
Help!
โอ้โห ร้อยศพร้อยศพร้อยศพได้ไม่ทันไม่ทัน
โอเคเล่นเลยเดี๋ยวผมไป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 
โอ้ยไม่
น่าจะ
ไปชุบเสาบ้านเกิดเอง
โอเคโอเค
น่าจะคุณภาพกันนะ ผมว่านะ
แชมป์ตะเขาลิ้นหมดไหมแชมป์
ไม่หมดไม่ทันมองซ้ายวะ
ไม่ไม่หมดครับ
แบตจะหมด
เขาลิสมันดันพวกอันนั้นมาแล้วอ่ะพวกอะไรวะ
ที่มันวิ่งมาเลยวะเนี่ย
พวกบ้านชุบอ่ะ เรา รอทีมก่อนก็ได้
ลงไปนะ
โอ้โหเฮ้ย
I'm recalling a teammate.
ไหนวะ
ผมถอยละ
ต่อ
อยู่
ถอย
เลยได้
ไม่ได้ละ
Thanks.
ถอยถอยมาขึ้นเขาเพนดีกว่ามามา
โอ้กระตุกกระตุกไอ้เหี้ย เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมลงไปนะ
Help!
โอ้โหโดนสไน
ต่อมาขึ้นเขาเพนดีกว่าโอ้ ไปชุบได้ไหม
อ่ามีคนชิดผมอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาอย่ามามีคนชิดมีคนชิดละ
อ๋อ
ใต้เนินมาชิดละ
โอเค
ต้องยิงอ่ะต้องดักต้องดักยิงนี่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 
ผมไปเสาอื่น
นี่นี่
Watch out!
ถ้าจะดักยิง
เดี๋ยวผมไปช่วยดักยิงให้
เนินนี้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 
อ่าผมชุบเสาอื่นแล้วกัน
เนินนี้เนินนี้
Marked a location.
เออ
เอี้ยบอสบอส
อันนี้บอทไอ้เหี้ยมาแล้วว่า
อ่า
บอสทุกคนไหมเนี่ย
โอ เค
Don't give up.
เต้ไปไปชุบเสาไหนอะ
Your teammates can still recall you.
เสานอกก็ได้ไม่เดี๋ยวเสาตรงนี้ดีกว่าในวง มาฟ้า
ผมยิงมาน็อกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้มัน อีกตัวหนึ่งมันยิงผม คนละตัว อ่าผมขึ้นเข้าบ้าน Crabgrass เลยนะ
I'm recalling a teammate.
เพนฟาร์มได้นะ
เล่นไหนนี่เอา
แผน
เล่น
Thanks.
ฟาร์มได้เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าแผนเดี๋ยวเข้าแผน
ไหนเดียว
อืม เพนยังไม่มีใครฟาร์มเลย
ถ้ามี airdrop ตกอ่ะจะไปตก
ตกอีกแล้วเหรอ
เออผมเก็บได้อันดับ
ใหม่ๆเลย
ด้านบนน่ะ
ตกใหม่เลยใช่
มีสองอันนะ
อันบน ไม่น่ามีใครเก็บได้นะ
เช็คลงด้านบนนี่ด้านล่างผมเก็บแล้ว
คุณคุณเต้มาหาผมหน่อยก็ได้
ไม่ได้ว่ะมันค้างอยู่ตรงอันนั้น
โอเคโอเค
มันค้างอยู่บนข้างบน
อ๋อจำเดี๋ยว ระเบิดอย่างเดียว
เฮียเงียบกริบ
ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวนะ
ไปรวมกับแชมป์ก่อน
คุณเต้มียาน้ำไหมผมขอสักสองสามอันหนึ่งก็ได้
โอ้มีมีมีน้อยอ่ะอันนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมมีกระป๋องโค้งสามกระป๋องแบ่งไปหนึ่งเงินไม่มี
เนี่ยแม่งหน่วงว่ะหน่วงอย่างเห็นได้ชัดฮัลโหล
โอ้
วงไปไหนวะ
ไปจับการ์ด
โอ้โหไปเล่นเขาเก็บการ์ดไหม
ไป
มาไม่หลับมาหลับมา
ไปไปด้วยครับคุณเต้
ไปคนละคันไหมรับ
ออกซ้ายเลยคุณเต้ออกซ้ายเลย
เกมไบโอ
ไปเลยไปเลยเลย
ไปเลยไปเลยผมจะวิ่งตามไป
อ่าเก็บฟาร์มกันแล้วกันอ่าไปทางเสาชุบก่อนแล้วกันเสาชุบไม่มีคนชิดนี้แล้วกัน
เออเนี่ยมันหน่วงว่ะเก็บของยังหน่วงเลย
กระบวนกระบวนมีกระบวนมี
Marked a location.
โอเค
Awesome.
สวยความยากก่อนเจ็บผมเจ็บสวยครับ
จะไม่หมดใช่ไหม
มามา
แต่ด้านบนมีอีกไอ้เหี้ยนี่น็อกตั้งไว้อะน่าจะน็อกระเบิด
เฮ้ยมีเสียงรถว่ะ
มันเหลือตัวเดียวนะถ้าทีเนี้ย
อ้า
ข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าหยุดวิ่งทำไมวะ
อยู่ในแคปการ์ดเอ้ยตัวเดียวแล้วสุดท้ายแล้วตัวในแคปการ์ดแล้วแจ็คเข้าวงเลย
อ่า
เอ้าผมได้ยินเสียงรถวิ่งวะ
เหลือตัวในแคปการ์ดอ่ะที่ยิงผมกับคุณเต้หรือเปล่า
ใช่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 เลือกยิงไม่ถูกกันเมื่อกี้กระจาย
อืม
damage อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเอาปืนแรงเลยเหรอ
หลังกำแพงที่นะ
เจ็บหนักแล้วไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหไม่มีเน็ตเลยวะกำแพงไหนอะ
เข้าวงมาก็ตายมึงไงเว้ย
เอ
Awesome.
ตาย
อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กำแพง
We are number one.
อย่าให้รวมตัวนะมึง
We're the best.
ใช่
ดีนะได้ปืนรัวแม่งเกือบตุยเมื่อกี้
โคตรโกงมีเกียร์กด
ดีที่ว่าเน็ตเน็ตได้ตัวบนเขาใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ได้ด้วย
ตัวหนึ่ง
เนี่ยเสียงเพลงยังกระตุกเลยเนี่ย
ไป
เพลงสะท้อนเลยเนี่ย
เออใช่อืม
ไปผมพักก่อนนะแบตหมดแล้ว
เกมคุณภาพ
โอเคงั้นผมพักด้วย
รายงานรายงาน
อ่าไก่ไก่กีตาร์เนี่ยสองตาสาม
สองตาติด
กดไลค์ก่อนไก่